อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
สวัสดีชาวราศีกันนะคะ พบกับแม่หมอกุลปาลีจาก channel แม่หมอกุลปาลี2324ดูดวงค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงชะตารายปีกันนะคะประจำปี 2564 นะคะว่าในปีนี้ชาวราศีกันจะเจอเรื่องราวกับอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะแม่หมอกุลปาลีก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะเราจะได้ไม่พลาดชมคลิปอัปเดตเกี่ยวกับดวงชะตานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะตัวตนขึ้นมา center เนี่ยก็บอกว่าปีนี้นะคะเป็นปีที่มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินแบบเล็กๆน้อยๆนะคะหรือก็บอกเลยว่าเป็นปีที่ค่อนข้างประหยัดกินประหยัดใช้นะคะอยู่ง่ายกินง่ายเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะ save ตัวเองนะคะค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายพอสมควรนะคะซึ่งโดยเฉพาะในตำแหน่งการเงินเองนะคะมันเป็นหน้าไพ่ที่ไม่ค่อยจะดีนักนะคะก็ปีนี้ใครที่คิดจะวางแผนลงทุนนะคะในช่วงต้นปีก็อยากจะบอกว่าให้ระงับไว้ก่อนนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะไม่เป็นไปดั่งหวังนะคะล้มเหลวขาดทุนได้เพราะฉะนั้นการเงินอย่างที่บอกว่าไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นการเงินแต่ว่าไม่ใช่การเงินที่แบบพุ่งมากเพราะฉะนั้นก็ต้องประหยัดกินประหยัดใช้หรือระวังเสียค่าใช้จ่ายแบบฉุกเฉินในช่วงต้นปีนะคะรวมไปถึงนะคะ แต่ค่ะพอเดือนถัดมาเลยมีนาก็ยังพอลืมตาอ้าปากได้บ้างหรือบางคนนะคะมีโชคดีแบบฟุกๆมีนารีอุปถัมภ์นะคะหรือคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับผลผลิตการเกษตรค้าขายอพาร์ตเมนต์ก็จะค่อยดีขึ้นในประมาณเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะส่วนประมาณมีนาเมษาบางคนมีเกณฑ์ที่จะเสียคนในบ้านไปเสียผู้หลักผู้ใหญ่แต่การเสียชีวิตของคนในบ้านคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกจากการเสียชีวิตเกิดขึ้นหรือถ้าไม่ได้เกี่ยวกับการเสียชีวิตของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานมีเกณฑ์ที่จะเลิกทำบางสิ่งจบงานเพื่อที่จะไปเริ่มงานใหม่ๆจบเลยนะแบบเลิกเลยลาออกนะคะลาออกตัวเองระเบิดตัวเองเปลี่ยนงานตกงานได้นะคะเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพนะคะก็มันก็เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าเป็นกราฟนะคะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงในปีนี้นะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายดีเดือนเว้นเดือนดีเดือนเว้นเดือนก็จะสลับกันอยู่อย่างนี้นะคะนะแต่ในตำแหน่งความรักนะคะก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะสำหรับคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่อายุมากกว่านะคะหลากหลายสิบปีเลยนะคะหรือคนที่ ผู้ใหญ่ที่มาฟังคลิปนี้นะคะมีแฟนที่อาจจะอายุไม่ได้มากแต่ก็บอกว่าความรักดีนะคะคือ ถ้าคุณโสดเจอคนที่อายุมากกว่าแต่ถ้ามีแฟนแล้วก็เจอ คนรักในระยะเนี้ยในปีเนี้ยก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเรานะคะเวลามีปัญหาเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาได้ดีมากๆเข้าใจเราในทุกๆเรื่องพร้อมที่จะรับฟังและสามารถช่วยแก้ปัญหาเราได้อย่างดีนะคะค่อนข้างที่จะเป็นรักที่อบอุ่นพอสมควรนะในปีนี้ค่ะส่วนในตำแหน่งของสุขภาพนะคะสุขภาพปีนี้ไปตรวจสุขภาพกันหน่อยนะคะในตำแหน่งสุขภาพเนี่ยบอกเลยว่าให้ระวังในเรื่องของช่วงกลางลำตัวถ้าผู้ชายก็ระวังเรื่องต่อมลูกหมากถ้าผู้หญิงระวังนะคะในเรื่องของมดลูกเพราะฉะนั้นลองไปตรวจหน่อยนะคะสุขภาพอาจจะไม่ค่อยโอเคนักนะคะรวมไปถึงนะคะอ่ะสุดท้ายในตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะเรื่องอื่นไม่ค่อยโอเคแต่หน้าที่การงานปลายปีนะคะประมาณเดือนกันยาไปแล้วหน้าที่การงานจะค่อนข้างที่จะโอเคนะคะต้องอดทนหน่อยนะคะประมาณกันยาหน้าที่การงานถึงจะโอเคได้มีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานหรือว่าเข้าที่เข้าทางและมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะก็อดใจรอกันสักหน่อยนะคะปลายปีแต่ช่วงต้นปีนะคะเรารู้แล้วเราก็ตั้งรับรู้ว่าจะมีปัญหาการเงินเข้ามาหรือมีเรื่องให้จับจ่ายใช้สอยแบบฉุกเฉินฉับพลันเพราะฉะนั้นเราจะต้องวางแผนให้รัดกุมเกี่ยวกับการเงินนะคะซึ่งแม่หมอก็ต้องบอกก่อนว่าการทำนายในเซตนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับบางคนนะคะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเพราะแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะถ้าอยากให้ดูแม่นๆนะคะก็สามารถทักส่วนตัวได้เลยที่ LINE แอดแม่หมอที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าเลยนะคะโอเคค่ะก็ปีนี้นะคะเราดูดวงเพื่อตั้งรับดูดวงเพื่อเป็นเข็มทิศชีวิตนะคะจะได้ไม่เสียเวลากับบางเรื่องราวนะคะทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าค่ะขอให้เป็นปีที่ดีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ